สวัสดีค่ะพี่น้องจ๋า ต้มปลาช่อนนา ปลาช่อนไข่แม่ไข่นะคะ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วจ้า ไปมากินนำแพรวาเด้อพี่น้องเด้อ มากินนำแพรวาเด้อพี่น้องเด้อจ้า กินแพรวาค่ะ บ่อะไรยังห่างแล้วค่ะเนาะ ไปเบิ่งวิธีต้มกันเลยจ้า สบายดีพี่น้องเบิดสุผู้สุคน น้องสุวรรณพี่น้องจ๋า มื้อนี้แพรวาสิมาต้มปลาช่อนนา หรือว่าปลาค่อเนาะค่ะเนาะ ปลาค่ออันแม่ไข่ค่ะพี่น้องค่ะ ต้มส้มค่ะ พ่อใหญ่เพิ่นอยากค่ะ เฮามาเริ่มกันเลยเนาะค่ะเนาะ เริ่มที่อันของเครื่องเคียงเนาะ ที่ต้องใส่เนาะค่ะเนาะ ก็มีข่าตะไคร้ ใบมะกรูด แล้วก็มีมะขามเปียก แล้วก็มีกระเทียมหอม กระเทียมหอมแดง แล้วก็มีพริกอยู่ข้างในนี่ค่ะ แล้วก็มีนี่หอมผักชี แล้วก็ที่เด็ดของเขาก็คือ ผักกะแยง ผักขะแยงเนาะ ว่าฝั่งลาวเอิ้นผักขะแยง ฝั่งไทยเอิ้นผักขะแยงเนาะค่ะเนาะ แห้งค่ะ แพรวามาแต่ลาวตากแห้งเรียบร้อยค่ะ มาค่ะ มาลงมืออันใส่เครื่องอันนี้กันเลยค่ะ ใส่มะขามลงไปก่อนค่ะ มะขามก็เดือดแล้วนะคะ ใส่มะขามแป๊บนึงค่ะ แพรวาขอใส่เครื่องก่อนนะคะ แป๊บนึงค่ะ แพรวาใส่ลงไปนะคะ ใส่มะขามเปียกค่ะ ตะไคร้ ใบมะกรูด แล้วก็กระเทียมลงไปค่ะ ทีนี้แพรวาจะปรุงค่ะ จะให้ดูเครื่องปรุงนะคะ เครื่องปรุงเราจะมีสามอย่างแค่นี้ค่ะ ผงชูรส ผงปรุงรส แล้วก็เกลือเนาะค่ะเนาะ แพรวาจะใส่เกลือลงไปนะคะ ใส่เกลือลงไปประมาณนี้ค่ะ ใส่ลงไปในหม้อเลยค่ะ แล้วก็โคเลโคเลไอ้นี่ค่ะ ให้มะขามมันอันนี้ตีให้ละค่ะ ไอ้มะขามมันแตกเลยค่ะเนาะค่ะเนาะ ให้มันมีรสชาติเปรี้ยวค่ะ เพราะว่าสิเฮ็ดต้มส้มนะคะ ต้มปลาช่อนนา ปลาค่อ ปลาช่อนนา ปลาค่อแม่ไข่ ปลาช่อนแม่ไข่นะคะเนาะ แพรวาจะขอลดไฟลงก่อน ไฟแรงเกินค่ะ นี่ไง ลงแล้วค่ะ โอ้โห ไอออกห่วยๆ ใส่มะขามลงไปแล้ว กลิ่นมะขามออกมาแล้วค่ะ แพรวาใส่เกลือลงไปแล้วนะคะ แล้วก็จะใส่ปลาลงไปเลยค่ะ แป๊บหนึ่งนะคะ แพรวาขอตั้งกล้องก่อนค่ะ แป๊บหนึ่งค่ะ เดือดบึกๆอยู่ค่ะ แพรวาขอปลาลงนะคะ ขอใส่ปลาลงไป เพราะว่ามันเดือดได้ที่แล้วค่ะ ตึง ปลาตัวนี้โลหนึ่งขีดจ้ะพี่น้องจ๋า ปลาช่อนตัวนี้ เบิ่งหัวเสีย เบิ่งหัวเพิ่นค่ะ หัวใหญ่คักใหญ่แน่ให้พี่น้องค่ะ ให้เบิ่งหัวปลาตัวใหญ่หนึ่ง ปลาช่อนนาค่ะ บ่ได้ผ่าได้เลยค่ะ เด้อหัวน่ะ ไม่ได้ผ่าเลยค่ะ ต้มซดน้ำร้อนๆเลย โก๊กๆ นี่ไข่เพิ่นค่ะพี่น้องค่ะ ไข่ปลาค่ะ แค่นี้ค่ะ แล้วเราก็ไม่คนนะคะ เราไม่ต้องคนค่ะ แล้วมันจะเหม็นคาวค่ะ แพรวาก็จะใส่ หอมแดงลงไปค่ะพริกลงไปค่ะ หอมกับพริกลงไปค่ะ แค่นั้นแล้วก็ปล่อยให้เหลือดนะคะแล้วค่อยปรุงกันค่ะ เพราะว่าจะเพิ่มไฟขึ้นไปอีกไปนิดนึงค่ะนี่ให้มันเดือดดีๆนะคะ เดี๋ยวมาดูด้วยกันค่ะ ต้มส้มปลาค่ออันนาเนาะพี่น้องเนาะ ต้มส้มต้มเปรี้ยวนะคะภาษาไทยก็ต้มเปรี้ยวปลาช่อนนาค่ะ แม่ไข่ค่ะพวกใหญ่นะพี่น้องไอ้ไข่ผมบอกพวกใหญ่นะ ปลาช่อนนาแม่ไข่ค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งตอนปรุงเนาะค่ะเนาะให้เพิ่นเดือดก่อนค่ะเดี๋ยวมาดูตอนปรุงค่ะแป๊บนึงนะคะหม้อเดือดได้ที่เลยพี่น้องค่ะแพรวาขอ ขยับไข่ปลาลงหน่อยนะคะนี่ ไข่ปลาค่ะ ขอเอานี่พรมอันปลาลงแล้วค่ะเนาะค่ะพี่พรมปลาลงก่อนค่ะ ตักเอา ท้องมันออกก่อนค่ะ เดี๋ยวแพรวาจะเอาผักกระแยงใส่นะคะแป๊บหนึ่งค่ะใส่ผักกระแยงก่อนค่ะผักกระแยงลงไปเลยพี่น้องค่ะขอคมลงก่อนค่ะ ต้มส้มปลาค่อ ใหญ่มาหอดแล้ว ใส่ผักกระแยงพี่น้องเอ้ยหอมหุยหุยเลย นี่ปรุงก่อนนะคะ ใส่ผงปรุงรสนะคะก็คือผงปรุงรสค่ะ ปรุงรสลงไปค่ะแล้วก็ผงนัวค่ะ ผงนัวใส่น้อยแซ่บน้อยใส่มากแซ่บมากไม่ใส่เลยไม่ได้รสชาติไม่อร่อยค่ะ แล้วแต่คนชอบนะคะส่วนแพรวาชอบค่ะก็เลยต้องใส่จ้า ถ้าไม่ใส่ใจขาดเลยค่ะแพรวานะ หนูไข่ ลอยลองๆเลยพี่น้องเลย ไข่แตกเลยเด้ หอมเลยพี่น้องเอ้ยได้ที่ละหอมละ พัดไข่แตกซับ ไข่บ้านเผลอเลยพี่น้องเอ้ย ไข่ปลาช่อนค่ะ ดมมาซื้อได้พี่น้องบริซีบได้ดมโอ้ยหอมนี่พี่น้องหอมหอมหอมผักกระแยง หอมผักกระแยงจังเลย เพราะว่ารถไฟต้องก่อนเด้อพี่น้องเด้อไฟแห้งโพด ประมาณนี้เพิ่นเดือดก่อนเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวแพรวาจังมาซีมมาปรุงกันมาซีมเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะปรุงแล้วเดี๋ยวมาซีมจ้า เดี๋ยวพอหอมใส่พี่น้องค่ะจังซีมเนาะค่ะเนาะไปซีมเนาะกันเด้อพี่น้องเด้อหอมผักชีใส่ก่อนค่ะ หอมผักชีใส่ก่อนหน่อยนึงแล้วก็ชิมนะคะ มาชิมเนาะกันเลยพี่น้องเด้อ ได้ที่เลยพี่น้องจ๋าแต่ว่าขอเติมเกลือนิดนึงค่ะ ขอเติมเกลือเข้าไปค่ะ แค่นี้ก็พอดีละจบละค่ะ แซ่บสุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย สุดยอดเลยค่ะ แป๊บหนึ่งนะคะ แพรวาขอเติมรสดีลงไปหน่อยนึงค่ะนี่ใส่รสดีไปแล้วค่ะ เปรี้ยวเปรี้ยวได้ที่เลยพี่น้องค่ะสุดยอดเลยแซ่บแล้วค่ะ สุดยอดแล้วค่ะต้มจักหน่อยก่อนค่ะให้มันสุกๆพี่น้องเอ้ยสุดยอดเลยแซ่บ นี่มาซดนำกันเลยพี่น้องโกกๆนำกันดิ เดี๋ยวมาซดโกกๆนำกันดิค่ะ ซดโกกๆเลยค่ะ ต้มปลาค่อใหญ่มาฮอดแล้วค่ะ เดือดดึกๆๆด้วยนะคะเนาะ เลยค่ะ หอมผักชีนะคะใส่ลงไปค่ะ คมลงก่อนค่ะ บ่คนเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าย่านปลาเพิ่นเปื่อยค่ะแพรวาขอคนแต่ข้างบนค่ะ คมๆเพิ่นลงหน่อยนึงค่ะ เดี๋ยวไปแต่งจะแต่งถ้วยกันด้วยนะคะนะแป๊บนึงนะคะ จ้ะพี่น้องจ๋าต้มส้มปลาค่อใหญ่จ้ะพี่น้องจ๋าปลาค่อแม่ไข่พร้อมพี่น้องจ๋าก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะพี่น้องเนาะ มากินนำแพรวาเด้อพี่น้องเด้อมามาค่ะมากินนำแพรวาจ้า กับข้าวของเราวันนี้นำเสนอต้มส้มปลาค่อแม่ไข่ตัวใหญ่ๆตัวละโล1 ขีดนะคะ จากคลิปนี้ก็มีอย่างไรได้อพี่น้องเด้อฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเพื่อสิบ่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่สาระพากินเพื่อนเนาะ พี่น้องที่เขาเบิ่งคลิปแพรวาขอพบความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าค่ะอย่าเจ็บอย่าไข้มีเงินใส่ได้ได้เลยพี่น้องเด้อสวัสดีค่ะบ๊ายบายจุ๊บๆนะคะ น่ากินไหมคะน่ากินไหมคะ